นี่ค่ะบ้านสวนพามา เก็บมะละกอนะคะมะละกอเขาสุกแล้วนี่ ลูกยาวๆอย่างนี้ก็สุกแล้วนะคะ ลูกเล็กค่ะ มะละกอพันธุ์นี้เนาะ ผ่าดูข้างในแล้วค่ะ ไม่มีเมล็ดเลยแม้แต่เม็ดเดียวนะคะ นี่ค่ะดกมากเลยทุกคน บ้านสวนก็แบ่งให้ เพื่อนบ้านก็มีนะคะ แล้วก็ แบ่งให้เพื่อนๆเขา เอาไปทานเนาะแล้วก็คุณครูของลูกนะคะ ก็แบ่งไปหลายคนแล้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ มันเข้าหน้าหนาวเนาะ ผีเสื้อก็เยอะนะคะ แล้วก็ตั๊กแตนเยอะมาก ตั๊กแตนเยอะมากเลยค่ะ ไปดูหน่อไม้กันหน่อยนะคะ ช่วงนี้ คือหญ้ารกมาก รกจริงๆ นี่ค่ะทุกคน หน่อไม้ค่ะ นี่ค่ะหน่อไม้ บ้านสวนได้เก็บกินอยู่เรื่อยๆนะคะ ข้างในนี้ก็มีหน่อนะคะ แต่ว่าเล็กอยู่ เข้ามาตอนนี้นะคะ ยุงเยอะค่ะ ยุงเยอะพอสมควร หาดูหน่อไม้กันค่ะ ดูทางน่าจะไม่มีแล้ว ได้หน่อไม้4หน่อนะคะมะละกอ2ลูก นี่ค่ะ วันนี้ได้แค่นี้นะคะ เดี๋ยว มาสวน วาบไปที่อื่นก่อนค่ะ